ว้าว อัปเดตใหม่ แอนิเมชันอย่างสวยเลยทุกคน เหมือนหลุดเข้าไปในโลกอนิเมะเลย โอ้โห นึกว่าดาบพิฆาตอสูร นี่มันคือปราสาทไร้ขอบเขตหรือเปล่า เชโดมีซามูไรอีก โอ้โห นี่มันยุคโบราณยุคไหนเนี่ยทุกคน หืม นี่เรากำลังอยู่กับเกมอะไรเนี่ย มีตำนานเคยกล่าวไว้ว่า มีเพื่อนดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ทุกคนเคยได้ยินสุภาษิตนี้ไหมครับ และเกมนี้ผมก็ได้เจอทีมที่ว่าทีมนี้ครับ ต้องบอกเลยว่าตำนานที่พูดมาก็คือเรื่องจริงนะครับ ผมก็เลยอยากให้ทุกคนได้สัมผัสประสบการณ์โดยการดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ ว่าการมีเพื่อนดีมันอาจจะทำให้ทีมเราชนะง่ายขึ้น เอื้อ ตอนนี้คือเพื่อนของเรากำลัง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร กำลังต้องการพวกอิฐพวกปูนไปคราฟบ้านอยู่นะครับ
Bomb planted.
เนี่ยครับ เพื่อนกำลังฟาร์มอิฐฟาร์มปูนอยู่นะฮะ เห็นไหม เออ อีกคนนึงก็สับปืนนะครับ นี่เห็นไหม บอกแล้วว่าอย่างที่โบราณเขาบอกนะครับ มี เห็นไหมครับว่าเพื่อนเราดีขนาดไหน เขากำลังฟาร์มพวกอิฐพวกปูนเพื่อจะทำบ้านให้เราใหม่นะครับ ทุกคน ก็คือเขาให้เราไปยิงปืนแล้วเขาก็ทำหน้าที่ เขาเสียสละตัวเองเพื่อไม่ต้องมายิงศัตรูนะครับ เพื่อที่ตัวเองจะได้ฟาร์มอิฐฟาร์มปูนไปทำบ้านนะครับ เห็นไหม การมีเพื่อนดีย่อมดีกว่านะครับ โอเค แล้วผมก็แตก ตอนนี้ยังไงครับ ชงชิ่ง ชงชิ่งเป็นคนจีน ชงชิ่งยิงลากหัวคม
Bomb planted.
ๆ แล้วก็ยืนค้าง เรียบร้อย เพื่อนโดนไปสามครับ ชงชิ่ง เอ้ย
Round end.
ชงชิ่งโดนแฟด
Attack team win.
เรียบร้อยครับ สองศูนย์แล้วครับทุกคน อ่า เป็นเกมที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นเกมที่ดี เห็นไหมครับ เพื่อนก็ทำการฟาร์มอีกแล้วฮะ เนี่ยเพื่อนเสื้อเขียวของเราก็ทำการฟาร์มนะ ต้องบอกไว้เลยว่าเขาเป็นคนที่ขยันมากนะครับ นานๆทีผมจะเจอคนขยันฟาร์มขนาดนี้นะ ต้องบอกไว้เลยว่าถ้าใครสุ่มเจอเขาเนี่ยก็ฝากขอบคุณเขาด้วยนะครับ ผมซาบซึ้งใจจริงๆนะที่ได้เจอเพื่อนคนนี้นะ จังหวะพลิกกลางยังไง ไม่โดน ไม่โดน สามสี่รอบ ไม่โดน หัวแตกครับ จังหวะนี้ โอเค ฝั่งมิดเคลียร์ครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่ง A กันบ้างฮะ A ว่ายังไง A
Round end.
โอเค รอบนี้เราชนะแบบ easy นะครับผม ถ้าเกิดว่าไม่ได้เพื่อนที่เขาฟาร์มอิฐฟาร์มปูนเห็นไหม เขาก็ไปฟาร์มอีกแล้วครับ คุณเคยเห็นใครที่ขยันฟาร์มขนาดนี้ปะเวลาเล่นเกมอะไม่มีนะ ส่วนใหญ่คนเขาจะออกไปยิงปืนไปยิงอะไรอะ แต่นี่เพื่อนเราคือฟาร์มไง farmer ทำเพื่อส่วนรวม ยอมเสียสละความสุขในการยิงปืน เพื่อให้ทุกคนได้บ้านอยู่ คิดดูดิ มันจะมีใครประเสริฐศรี มี เออแล้วลิ้นพันกันครับ มันจะมีใครดีเลิศประเสริฐศรีขนาดนี้ ตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มาก็ไม่เคยเจอเพื่อนดีขนาดนี้นะ วัดคมกันหน่อยหนึ่งหัว สองหัวไหม ได้แค่หนึ่งหัวนะครับ มาดูเพื่อนกันบ้างครับทุกคน นี่ชิ ชิเจ็ด ชงชิ่งสำสือ ชงชิ่ง จังหวะนี้ชงชิ่งปาดเข้าไป ชงชิ่งเข้าหัวศัตรูไปอย่างคมๆฮะ ชงฉือ ชงฉือกำลังฟาร์มอย่างชิวๆ หืม ชงฉือฟาร์มอย่างตั้งอกตั้งใจหนักแน่น ชาตินี้ไม่ยิงแล้วขอฟาร์มอย่างเดียว ชงชิ่งไม่ใช่ชิเจ็ด ชิจิชิเจ็ดเปิด ให้เพื่อนแล้วยิงศัตรูตายไปหนึ่งตัว ชิเจ็ดกู้ระเบิดครับ หืม นี่คือทีมเวิร์กที่ผมผมไม่เคยเจอเลยทุกคน ตั้งแต่เล่นเกมนี้มา โอ้
Round end.
<laughs> อะไรวะ
Defense team win.
ผมไม่เคยเจอทีมแบบ work ขนาดนี้นะ หืม ซาบซึ้งใจจริงๆ <sighs> สมกับเป็นเกมที่เราบักเอ้ยเกมที่เรารักจริงๆ แต่ละเกมที่ผมต้องเจอ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องบอกว่า อยากเจอคนที่อยากเจอทีมที่ไม่ดีบ้างอ่ะอยากเจอทีมที่เจอทีมที่ดีเยอะแล้วอยากเจอทีมไม่ดีบ้างอ่ะ มีเปล่า เดี๋ยวช่วยเพื่อนเล่นเอก่อนทุกคน เฮ้ย ชิงชุ่งชิงชุ่งปาดกลางได้เฉยไม่ธรรมดานะชิงชุ่งเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปเติมกลางฮะ ฮึบฮึบฮึบมีตัวไหมเอ่ยเช็คกระตักเรียบร้อยหัวแตก ชิเจ็ดหุยชิเจ็ดให้คมคมดอกนี้สแนปพีคโอ้โหไม่ธรรมดาฮะ เป็นไปได้ไงครับทุกคน อะไรต้องฟิลนี้ใช่ปะ <laughs> มาเราเป็นฝ่ายบุกกันบ้างทุกคน ไปลุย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  จะบอกว่ารอบนี้เพื่อนฟาร์ม สองคนเลยเหรอ เอาแสดงว่าเราต้องไปยิงสามคนแล้วให้เพื่อนฟาร์มอีกสองคนนะ เฮ้ย จังหวะนี้จังหวะนี้สู้เขาไม่ได้ครับโอ้โห AIMDOG โดนเปิดหัว เรามาดูชิเจ็ดกันบ้างฮะชิเจ็ดก็เดินเปิดหัว แล้วเพื่อนกำลังฟาร์มครับฟาร์มออกซิเจนนะ เพราะว่ามีโปรเจกต์ที่เราจะไปอยู่ดาวอังคารกันนะก็ต้องฟาร์มออกซิเจนเป็นเรื่องธรรมดาครับ
Round ends.
ต้อง ยอมรับว่า
Defense team win.
<sighs> ต้องยอมรับว่าเป็นเกมที่ดีครับเป็นเกมที่ดี บางทีผมเองก็อยากฟาร์มนะ อืม อยากฟาร์มแล้วให้เพื่อนเล่นนะเออ เนี่ยขยันฟาร์มมากเลยนะเพื่อนเราอะ โอ้โห สุดยอดขยันขนาดนี้ไม่ไปเล่น Minecraft ล่ะ มาเรามาเล่น บี กันบ้างครับทุกคน ก็ต้องเดินตามสึงๆไปนะฮะ สึงๆเปิดให้ ผมก็เล่นเป็นจังหวะสองให้สึงๆนะฮะเผื่อมีตัวดักนะ ถ้าตัวไหนดักสึงๆผมก็นั่นแหละ
Bomb planted.
เฮ้ย เขาเอาเพื่อนเราไปสามคนเลยเหรอ เยี่ยมจริงๆเลย มาจังหวะนี้ ตอนนี้ทีมเราเหลือสามคนนะทุกคนจังหวะนี้เราจะได้โชว์ไหม ฮึบไม่โดนฮึบ ฮึบโดน เผื่อจะโดนนะฮึบ แล้วไข่วะ <laughs> เดี๋ยว แล้วเขาก็กู้แบบชิลจัดเลยนะ เฮ้ย ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง หัวแตก เฮ้ยสามคนแล้วเอาดี
Round end.
ระเบิดเรียบร้อยเราชนะครับราวนี้
Attack team win.
AIMDOG show off ไปสาม kill ติดนะฮะ มาดูเพื่อนมาดูเพื่อนฟาร์มกันหน่อยไหม เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวไปเล่นก่อน อันนี้ก็จะเป็นจุด smoke นะครับ smoke เอาไว้เพื่อป้องกันตัว cover ของฝั่งตรงข้ามนะเพราะว่าตัวเพราะว่า smoke มันจะไปตก นั่นไง มันจะไปตกฝั่งนู้นอ่ะมันจะบล็อกคนที่ cover ข้างหลังให้ครับทำให้เราบุก site ได้ง่ายขึ้นนะ เขาทำอะไรวะ
Bomb planted.
แล้วก็เช็คซ้ายเช็คขวานะครับ อืมเอื้อโอ้มันอยู่บน จังหวะนี้เพื่อนโดนยัดในฟาร์มอากาศชิวๆ มาแล้วโฉโฉ โฉโฉบอกว่าผมขี้เกียจฟาร์มแล้วครับ ผมวิ่งไปแล้วก็เวลาหมดครับ
Round ends.
เขาก็ ชนะไปฮะ
Defense team win.
<laughs> เยี่ยมจริงๆ โฉโฉ หวังส่งซื่อ นี่ไง ไม่จบ นี่ไง เรามาดูเพื่อนฟาร์มกันหน่อย นี่ ดูหน้า ดูหน้า เชดโด เชดโด นี่ เชดโด เพื่อนก็ขยันฟาร์มเกิน ไม่เป็นไรครับ จังหวะนี้ผมจะบุกเดี่ยวเข้า site B คนเดียวนะฮะ ไม่ต้องมีเพื่อนครับ เดี๋ยวเราเล่น B คนเดียวเลย เชดโดนแฟดอีก เฮ้ย ยังไง จังหวะนี้ ได้ไหม เดี๋ยวปาระเบิดเช็ค เอา เพื่อนตายเท่าไหร่วะ เพื่อนตายสอง ทีมตรงข้ามเหลือสอง เหลือหนึ่ง สามหนึ่ง แต่ว่าเลือดเพื่อนเราไม่เต็ม เอ้า เหลือหนึ่งต่อหนึ่ง ชิบหายละ จากจะได้เปรียบกลายเป็นเสียเปรียบซะงั้น ประเด็นคือไม่รู้ตำแหน่งศัตรูด้วยไง เป็นจังหวะที่ต้องใช้ความระมัดระวังมากนะครับ ท่านผู้ชม ตอนนี้เป็นการเอาชีวิตรอดฮะ เราต้องเอาชีวิตรอดไปก่อน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าศัตรูอยู่ตรงไหนฮะ ตอนนี้ผมก็ทำการวางระเบิดเรียบร้อยฮะเดี๋ยวผมจะไปดักยิงครับ
Bomb planted.
จืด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 เดี๋ยวรอส่องหน้าต่าง เอ้ยเพื่อเอ้ยไม่ใช่ศัตรูมาฝั่งนี้เอ้ยเรียบร้อยฮะทุกคนแพ้ครับ
Round ends. Defense team win.
จากได้เปรียบกลายเป็นเสียเปรียบไงอ่ารอบนี้ผมเล่นปืน เฮ้ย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 เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย เพื่อนโหวตยอมแพ้เฉยเอา เอามีเพื่อนดีมีชัยไปกว่าครึ่งจริงๆ โหวตยอมแพ้เฉยต้องบอกไว้เลยว่าถ้าเกมนี้ใครกด ถ้าทีมของเรากดยอมสี่คนก็คือแพ้นะครับ ไม่สามารถขัดขวางได้ครับ เออชีตใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ